สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเล่น altergeist แบบโปรดูให้จบนะครับ แล้วจะเล่นเป็นนะครับในคลิปเดียวเลยนะครับ โดยคอนเทนต์จะมีรูปแบบการสอนเล่นนะครับ แบบที่ หนึ่ง แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นรูปแบบของคลิปนะครับ ที่จะเป็นการต่อสู้จริง แล้วก็อันที่สามนะครับผมจะเป็นในส่วนของ Deck List นะครับ โดยจะแบ่งทั้งหมดสามคอนเทนต์นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนแรกกันเลยครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับ combo ที่หนึ่งนะครับสำหรับ altergeist นะครับ ก็ขอแนะนำเป็นในส่วนของ altergeist เมลูซีกนะครับ ตัวนี้นะครับผมเมื่อเราจั่วได้นะครับ เรามีมือแรกนะครับ เราก็ normal ตรงนี้ลงไปนะครับ แล้วก็ทำการขึ้นลิงก์นะครับผมเป็นลิงก์คูริโบหรือว่าลิงก์อัลมิลาชก็ได้นะครับผม อ่ะ ลิงก์เสร็จนะครับเอฟเฟกของเมลูซีกทำงานครับผมก็สามารถ search altergeist การ์ดนะครับผม monster หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ไป search ตัว altergeist นะครับเมาสวิปขึ้นมือนะครับ ตัวนี้บอกว่าถ้ามันโดน add นะครับผมก็คือโดนเพิ่มจากกองขึ้นมือ สามารถ special ตัวมันเองจากมือได้ครับ ก็เอฟเฟกทำงานครับ special ตัวเอง แล้วก็ เมื่อมันถูก normal special นะครับ ก็สามารถชุบ altergeist monster มาในสภาพตั้งรับได้ แล้วก็ตัวที่ถูกเรียกมาจะไม่สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกได้นะครับ ก็ชุบตัวเมลูซีกนะครับ อ่าโอเค จากนี้นะครับเมาอ่าตัวเมาสวิปเนี่ยเป็น tuner นะครับ เราก็ทำการ synchro นะครับ เป็น synchro สี่ดาวนะครับ เป็น Herald of the Arclight นะครับผม ก็อันนี้จะเป็นหนึ่ง combo นะครับ ถ้าหากว่าขึ้น หนึ่ง ใบเราก็จะได้หนึ่ง negate นะครับผมก็เป็นตัว Arclight นะครับ แล้วก็มีลิงก์คูริโบนะครับคอยกันด้วย ถ้าหากว่าเขาจะเคลียร์ Arclight เนี่ยเขาต้องตี สอง ที เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยเดี๋ยวคูริโบมันบล็อกได้นะครับคูริโบบอกว่าสามารถสังเวยตัวเองครับผม แล้วก็ทำให้ monster ที่โจมตีมา Attack เป็นศูนย์ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ combo ที่ สอง กันนะครับ โอเคครับ ในส่วนของ combo ที่สองนะครับ ก็จะใช้เมลูซีกแล้วก็พูคูรีนะครับผม อันดับแรกครับ normal เมลูซีกลงไปนะครับ เหมือนเดิมเลย แล้วก็เอฟเฟกของพูคูรีนะครับ เมื่ออยู่บนมือสามารถใช้ลิงก์นะครับ โดยใช้ตัวเองเป็นวัตถุดิบได้ครับ ก็เป็นการลิงก์จากมือนะครับ ลิงก์สองครับผม เป็น Hextier นะครับ จากนั้นก็เอฟเฟกของอ่าเมลูซีกนะครับ เมื่อลงสุสานจะ search altergeist monster แล้วก็เอฟเฟกพูคูรีนะครับ เมื่ออยู่ในสุสานแล้วเมื่อมีการอัญเชิญแบบลิงก์ altergeist นะครับ สามารถเก็บตัวเองขึ้นมือได้นะครับ เอฟเฟกนี้จะใช้ได้แค่ครั้งเดียวใน duel นะครับ เวลาเรียง chain ให้เรียกเมลูซีกเป็น chain หนึ่งแล้วก็ chain สองต่อด้วยอ่าพูคูรีนะครับพูคูรีก็จะเก็บตัวเองขึ้นมือ แล้วก็เมลูซีกก็ search altergeist เมาสวิปตัวเดิมขึ้นมานะครับ เอฟเฟกแบบเมื่อกี้นะครับผมก็อัญเชิญแบบพิเศษนะครับ เวลาเล่นนะครับให้อัญเชิญไปช่องของ Hextier นะครับ เพราะว่า อ่าเวลาเรากดสั่งใช้งาน Mouse Swift นะครับ แล้วเราโดนการ์ดอย่างเช่น Infinite Impermanence นะครับ สั่ง negate Mouse Swift เนี่ยนะครับ Hextier มีเอฟเฟกครับ ก็คือสามารถส่ง altergeist ในลิงก์ที่มันชี้อยู่ แล้วก็สามารถ negate การสั่งใช้งาน แล้วก็เอฟเฟกของการ์ดใบนั้นได้ครับผม ก็เอฟเฟกต์ Mouse Swift ก็ทำการเรียก เมลูซีกมาครับ จากนั้นนะครับทำการอัญเชิญแบบลิงก์ครับผมเป็น Prime Banshee นะครับผม ก็เป็นลิงก์สามนะครับ จากนั้นเอฟเฟกต์ของ Hextia เมื่อตกสุสานสามารถ search Altergeist การ์ดอะไรก็ได้นะครับ อันนี้สามารถ search เป็นเวทกับดักหรือว่า monster ก็ได้นะครับ ก็สิ่งที่จะ search ขึ้นมา ผมก็จะเลือก search เป็นกับดัก negate อย่างโปรโตคอลนะครับผม แล้วก็จากนั้นใช้เอฟเฟกต์ของ Prime Banshee นะครับทำการสังเวย Altergeist monster หนึ่งตัว แล้วก็อัญเชิญมาในช่องที่มันชี้หานะครับผม ก็ให้ไปอัญเชิญแบบพิเศษนะครับ monster อ่า Altergeist Multifaker นะครับผม เวลาเลือกก็เลือกลงเป็นช่องนี้ก็ได้นะครับ ให้เลือกลงเป็นช่องนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีในส่วนของการเซตการ์ดกับดักชุบชีวิตนะครับ ก็ เมื่อ Multifaker เนี่ยถูกอัญเชิญแบบพิเศษนะครับ สามารถอัญเชิญ Altergeist นะครับจากในกองมาได้หนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกสเปซ ซี คิว โท นะครับผม แล้วก็จากนั้นครับอัญเชิญแบบลิงก์นะครับ เป็นลิงก์สี่ตัวใหม่นะครับ เป็น Altergeist Adminia นะครับ กด เอฟเฟกของ Adminia นะครับ เมื่อถูกอัญเชิญแบบลิงก์นะครับ สามารถเซต Altergeist นะครับผมการ์ดกับดักหนึ่งใบได้นะครับ แล้วก็เอฟเฟกของไอตัว Prime Banshee ก็สามารถเก็บได้ เดี๋ยวเรียง chain ก่อนนะครับ chain หนึ่งนะครับ จะเซตแล้วก็ chain สองนะครับ จะเก็บนะครับผม ก็ให้ทำการเลือก Multifaker นะครับผม เก็บขึ้นมือ แล้วก็เอฟเฟกของ Adminia นะครับ ไปเลือกเซต อ่า Altergeist นะครับ Manifestation นะครับ ตัวนี้สามารถชุบ Altergeist ได้เนาะ แล้วก็ทำการเซตหนึ่งใบนะครับ อ่านอกจากนี้นะครับ Adminia เนี่ยยังมีอีกเอฟเฟกหนึ่งก็คือสามารถทำการส่งนะครับการ์ด หนึ่งใบที่เราควบคุมนะครับ แล้วก็เล็ง อ่า monster อีกฝ่ายนะครับผมที่มีเอฟเฟกนะครับ จากนั้นนะครับทำการควบคุม monster ตัวนั้นนะครับ ซึ่งเอฟเฟกเนี้ยจะสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับในการหงายหน้า แล้วก็ monster ที่ควบคุมมาจะนับว่าเป็น Altergeist ด้วยนะครับผม ก็อ่าเราก็เล่นได้เท่านี้นะครับ เราก็จะจบ turn เลยนะครับ อ่าพอ เข้า turn อีกฝ่ายนะครับ เราก็จะเปิดการ์ดกับดักนะครับ Manifestation นะครับ แล้วก็ทำการเลือก Hextia นะครับ เป็นเป้าหมายนะครับ ก็ให้สเปรย์ Hextia มานะครับ แล้วก็เมื่อมีการสั่งใช้งานกับดักนะครับผมบนสนามเราอ่า Multifaker สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้นะครับ ก็อัญเชิญ Multifaker ไปครับผมในส่วนนี้ อ่าโดด Multifaker นะครับ ไป ที่ช่องไหนก็ได้นะครับผม แล้วก็เอฟเฟกของ Multifaker ครับผม ทำการอัญเชิญแบบพิเศษนะครับ Mal Swift นะครับผม อ่าอัญเชิญมาช่องนี้นะครับ แล้วก็เอฟเฟกของ Mal Swift นะครับทำการเลือกเมลูซีกนะครับ แล้วก็ชุบมา โอเค คราวนี้สิ่งที่มี interrupt นะครับ ใน turn ก็จะมี Hextier นะครับ ไม่ฝ่ายสั่งใช้งานไม่กับดักนะครับ เราก็ sac นะครับ แล้วก็ negate การสั่งใช้งานได้ แล้วก็เมลูซีกเนี่ยนะครับ อ่า ถ้าตกสุสานนะครับ ผมก็จะได้ search ได้ แม้ว่า Mal Swift เนี่ยนะครับ มันบอกว่าตัวที่อัญเชิญมาแบบพิเศษเนี่ยนะครับ จะไม่สามารถสั่งใช้งานได้ก็ตาม ก็คือตรงที่ถูกชุบเนี่ยนะครับ มันจะไม่สามารถกดเทคอะไรได้ แต่ว่าเทคที่มาลงสุสานเนี่ยนะครับ ยังสามารถสั่งใช้งานได้อยู่นะครับ ก็ สามารถ negate นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเอฟเฟกของ altergeist Adminia ก็สามารถทำการควบคุม monster อีกฝ่ายได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่ง interrupt แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง interrupt นะครับ แล้วก็ยังมี ซี คิว โท นะครับ สามารถทำการ นำ Altergeist monster ของเรา หนึ่ง ตัวขึ้นมือนะครับ แล้วก็ทำการเด้งการ์ดบนสนามอีกฝ่ายหนึ่งใบนะครับผม แล้วก็ยังมีกับดักโปรโตคอลด้วย โปรโตคอลบอกว่าเมื่ออีกฝ่ายสั่งใช้งานเอฟเฟกมอนนะครับ สามารถสั่งเวย altergeist การ์ดนะครับผม ที่หงายหน้าบนสนามอยู่นะครับผม แล้วก็ทำการสั่ง negate การสั่งใช้งาน แล้วก็ทำลายได้ด้วยนะครับผม ตรงเนี้ยมีข้อดีหลากหลายนะครับ ก็คือถ้าเรา negate ด้วยเมลูซีกนะครับใช้เฮกเทีย negate นะครับ โดยส่งเมลูซีกเนี่ยเราก็จะได้เพิ่ม altergeist ขึ้นมืออีก แล้วก็อย่างโปรโตคอลเนี่ยเวลา sac นะครับ เรา sac เฮกเทียนะครับเฮกเทียก็จะเกิดเอฟเฟกนะครับ สามารถ search altergeist ขึ้นมาเล่นต่อได้อีก แล้วก็ ซี คิว โท นะครับ เด้ง altergeist ขึ้นมือนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไว้ลงเล่น turn หน้าได้อีกเช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น combo แบบที่สองนะครับ แบบ basic คร่าวๆนะครับผม โอเคนะครับ ไปดูในส่วนของ combo ถัดไปกันเลย ครับ อันนี้ก็จะเป็น combo ในแบบที่สามนะครับ ก็ combo นี้เนี่ยนะครับ จริงๆผมไม่ได้แนะนำแต่ว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆรู้นะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ โดยจะต้องถืออ่า Marionetter แล้วก็ Multifaker นะครับ อันดับแรกนะครับ Normal Summon Marionetter แล้วก็ Effect เมื่อมันถูก Normal Summon นะครับ สามารถเซต altergeist กับดักหนึ่งใบนะครับ สิ่งที่เราจะเลือกมาเซตก็คือกับดักใบนี้นะครับผม อ่า Altergeist Haunted Lock นะครับ เอฟเฟกของมันก็คือ เมื่อใบนี้นะครับผมถูกนำมาเซตจากเอฟเฟกของ altergeist นะครับผมสามารถสั่งใช้งานใน turn ที่มันนำมาเซตได้เลยนะครับเอฟเฟกก็คือสามารถสั่งใช้งานการใบนี้ได้นะครับ เมื่อเปิดสั่งใช้งานเนี่ยจะต้องทิ้ง altergeist monster หนึ่งตัวนะครับ ก็ทิ้ง altergeist Multifaker ลงไป นะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็กดเอฟเฟกของ Marionetter นะครับ เลือกตัวนี้นะครับผม เอฟเฟก Marionetter เนี่ยก็คือเลือกทำลายนะครับ altergeist การ์ดบนสนามของเราหนึ่งใบนะครับผม แล้วก็ทำการชุบ Altergeist monster ในหลุมของเรามาหนึ่งตัวนะครับผม อืม อ่าต้องขออภัยครับ มันไม่ใช่การทำลายนะครับ เป็นการ send นะครับ ก็เลือกกับดักครับ แล้วก็เลือกอ่า Multifaker นะครับ อ่าส่งลงสุสานแล้วก็ special Multifaker มา Multifaker ก็เอฟเฟกทำงานนะครับ เมื่อถูก special ก็ special อ่า Altergeist monster มาหนึ่งตัวนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ทำการลิงก์นะครับเป็น Hextier นะครับ จากนั้นเอฟเฟกของอ่าเจ้า Meluseek ทำงานครับ ก็ search Mauswift ขึ้นมือนะครับ แล้วก็เอฟเฟก Mauswift ก็สามารถ special ตัวเองมาได้นะครับ โอเคเอฟเฟก Mauswift ครับทำการเลือกชุบ Meluseek นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ลิงก์ตามปกตินะครับ ก็ ลิงก์ขึ้นเป็น Prime Banshee ก่อนนะครับ อ่าสองตัว แล้วก็เอฟเฟกของเจ้า Hextier นะครับผม search มานะครับหนึ่งใบ ก็เลือก search เป็นกับดักโปรโตคอลก่อนนะครับ ตรงนี้ผมค่อนข้างให้ความสำคัญกับใบนี้มากนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ เราก็ลิงก์นะครับผม เป็น Adminia นะครับ แล้วก็ Effect Adminia ครับ แล้วก็ chain สอง Prime Banshee นะครับ เลือก Multifaker นะครับ แล้วก็ทำการ เซตนะครับกับดัก Manifestation นะครับ แล้วก็เซตโปรโตคอลเข้าไปนะครับ ก็เข้า turn ก็เหมือนเดิมนะครับ กด Manifestation นะครับ เลือกชุบ Hextier นะครับผม อ่า นะครับ อันนี้ก็ยังยังไม่ต้องโดด Multifaker ก็ได้นะครับ เพราะว่า สมมุตินะครับ เราอ่ะยังไม่ได้สั่งใช้งานโปรโตคอลเราค่อยเปิดโปรโตคอลแล้วโดด Faker ทีหลังก็ได้ เพราะว่าอ่าสมมุตินะครับ อ่าอีกฝ่ายนะสั่งใช้งานเวทมนต์กับดักแล้วเรากด Hextier ใช่ไหมครับอ่าทำการส่งพาอ่าทำการส่งเมลูซิกนะครับลงสุสานแล้วก็ negate การสั่งใช้งานนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับเอฟเฟกของเมลูซิกก็จะไป search การ์ดมาหนึ่งใบนะครับ ก็จะไป search เมาสวิปขึ้นมาใหม่ แล้วก็เมื่อเมาสวิปถูก search ก็ special มานะครับ ก็ special ไปช่อง Hextier ใหม่ แล้วก็เอฟเฟกของไอตัวเมาสวิปก็ไปชุบมาเรโอเนเตอร์ก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายสั่งใช้งานอีกนะครับ เราก็ sac ด้วยไอตัว Hextier ได้นั่นเองนะครับ อืม แล้วก็ค่อยโดด Multifaker ไปทีหลังนะครับผม ก็จะเป็นภาพแบบเดิมที่ผมเอาให้ดูเมื่อกี้นี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น combo แบบที่สามนะครับ โอเคนะครับผม ก็เดี๋ยวไปในส่วนถัดไปกันเลยครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ replay ที่ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองนำไป ปรับใช้ดูนะครับ เกี่ยวกับวิธีการเล่นนะครับ ผมก็จะเพิ่มในส่วนนี้มาให้นะครับ ก็เกมนี้ผมจะเจอกับ Pendulum Magician นะครับผม โดยเกมแรกนะครับผม ผมจะเป็นฝ่ายนะครับผมที่ได้เล่นก่อนนะครับ ก็กด one for one นะครับ ทิ้งแล้วก็ ทำการสเปรย์นะครับเมลูซีกแล้วก็ลิงก์หนึ่งนะครับ เป็นลิงก์คูริโบแล้วก็เอฟเฟกต์เมลูซีครับ search มัลติเฟเกอร์ขึ้นมือ จากนั้นผม normal นะครับ แล้วก็เอฟเฟกครับ สั่งชุบมา หนึ่งตัว แล้วก็ทำการอัญเชิญ synchro นะครับ เป็น Herald of the Arc Light นะครับ ตรงนี้มีหนึ่ง negate แล้วก็มีกับดักที่เซตไว้อีกหนึ่งใบก็คือโปรโตคอลแล้วก็มี Multifaker ด้วยนะครับ Multifaker สามารถสเปรย์ซีคิวโตมาเด้งอีกฝ่ายได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เข้า turn อีกฝ่ายไปนะครับ อ่า อีกฝ่าย normal นะครับผม แล้วก็แปะสเกลนะครับ ตรงนี้เขาจะเข้า battle เลยนะครับ ใน battle เนี่ยนะครับ ผมรู้ว่าเอฟเฟกของไอตัว Purple Magician เนี่ยนะครับ สามารถทำลายแล้วก็เพิ่มพลังนะครับให้กับ monster จอมเวทได้ แล้วก็ Purple เนี่ยถ้าถูกทำลายครับจะสามารถทำลายการ์ดบนสนามได้หนึ่งใบ ช็อตเนี้ยนะครับผมไม่ต้องการให้เกิดการทำลายเกิดขึ้นนะครับ ผมเลยเปิดแล้วก็สเปรย์ Multifaker ครับ แล้วก็เอฟเฟกนะครับ สเปรย์อ่า ซี คิว โตมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เอฟเฟกครับ เด้งตัวที่จะตีนะครับผม ให้ขึ้นมือไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาตีเนี่ย เราต้องต้องเสียลิงคูริโบซึ่งมันไม่จำเป็นเลยครับในส่วนนี้อ่าเขาแปะสเกลนะครับ โอเคนะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้นะครับอ่าเขาทำการกดเอฟเฟกของเจ้าโคโนกราฟแล้วก็แปะ Time Gazer นะครับ แล้วก็ จะทำการ Pendulum เนาะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะได้สเปรย์โคโนกราฟมาด้วยนะครับ ก็เป็นทั้งหมด สาม ตัวนะครับ แล้วก็ เขาไม่กดเอฟเฟกของเจ้า Harmon Harmonizing Magician นะครับ เหตุผลเพราะว่าเขาจะโดน Herald of the Arc Light Negate นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็น play ที่ฉลาดพอสมควรเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ monster ของผมเนี่ยนะครับไม่สามารถกดเอฟเฟกได้นะครับเฉพาะ monster ที่ตั้งป้องกันนะครับ โอเคเขาหมอบการ์ดหนึ่งใบนะครับ ตรงนี้ผมยังไม่รู้นะ เข้า turn ของผมนะครับ ผมก็กดเอฟเฟกของ Personal Spoofing นะครับ เมื่อมีกับดักทำงานก็โดดเฟเกอร์ไปใหม่ครับผม ตรงนี้นะครับเอฟเฟกของเฟเกอร์สามารถทำงานได้ เพราะว่าเอฟเฟกของกับดักโปรโตคอลนะครับ นอกจากมีเอฟเฟก negate แล้ว ยังมีเอฟเฟกที่บอกว่า monster นะครับผม altergeist ที่สั่งใช้งานเอฟเฟกจะไม่ถูกทำให้ไร้ผลได้นะครับ แม้ว่าจะมีการตั้งบากูก้าอยู่ก็ตามทำให้ผมสามารถสเปรย์นะครับ เมาสวิปมาได้อยู่ดีครับ แล้วก็เอฟเฟกของเมาสวิปครับทำงานนะครับ ตรงนี้เป็นข้อดีของ deck altergeist เลยนั่นเองนะครับกับดักมันเก่งมาก ตรงนี้ผมเลือกที่จะลิงก์ต่อบอกนะครับผมโดยลิงก์เป็น Hextier ก่อน แล้วก็ลิงก์เป็น Prime Banshee นะครับ จากนั้นนะครับเอฟเฟกก็ทำงานครับผม chain หนึ่ง chain สอง ตรงนี้ผมโดนยิงนะครับ เอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายก็คือ อ่าสามารถทำอ่าเลือกการ์ดบนสนามของเรา แล้วก็ อ่าที่เป็น monster magician นะครับ หรือว่าการ์ดที่เป็น scale magician แล้วก็เลือกหนึ่งใบทำลาย แล้วก็ทำลายของผมหนึ่งใบนะครับ ก็ ตรงนี้เสือเสร็จผมก็โดนทำลายนะครับ แต่ตรงเนี้ยผมเลือกที่จะกดเอฟเฟกต์ของ Prime Banshee นะครับ ที่เพื่อนๆรู้นะครับ ก็คือ sac แล้วก็สเปรย์มาตรงช่องลิงก์ของมันนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเรียง chain เสร็จผมก็โดนทำลายและเอฟเฟกต์ของตัว Prime Banshee ก็เลือกเก็บครับผม และเอฟเฟกต์ของ ซี คิว โตนะครับ เมื่อถูกลงสุสานนะครับ ถ้ามีกับดัก altergeist อยู่ในหลุมสามารถเลือกเก็บขึ้นมือได้ครับผม อ่ะโดน add ขึ้นมือนะครับ ไม่ว่าจะโดน add ขึ้นมือจากไหนนะครับ สามารถสเปรย์ได้ครับผม อ่ะ แล้วเอฟเฟกต์ของพูคิลี่ครับก็ลิงก์นะครับ แต่ว่าพูคิลี่ออกนอกเกม เพราะว่าเอฟเฟกต์ของเฮอร์เล่านะครับ การ์ดที่อยู่ใน main deck หรือว่าอยู่บนมือนะครับ ที่จะถูกส่งลงสุสานนะครับ ที่เป็น monster จะถูกนำออกนอกเกมหมดนั่นเองนะครับ อ่ะตรงนี้ไม่มีปัญหาครับผม ก็ตีปกติแล้วก็โดนอ่าเอฟเฟกต์ของเจ้านี่นะครับ อ่า Performable on Eye ก็ negate การโจมตีแล้วก็โดดมานะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่มีปัญหานะครับ ผมหมอบโปรโตคอลกับ Manifestation ไปเหมือนเดิมครับ อ่าเอฟเฟกต์ของเขาก็ถอดถอดไส้ตอน standby เนาะแล้วเขาก็กดเวทนะครับผม แล้วก็จะ search นะครับ ตรงเนี้ยนะครับผมผมก็ให้เขา search มาเนาะ แต่ว่าเวทเนี้ยนะครับ พอเขาสั่งใช้งานผมเลือกที่จะกด Hex Tear นะครับ แล้วก็ผมกดชุบต่อทันทีนะครับ ตรงนี้ อ่าแล้วก็เอฟเฟกของ Personal Spoofing นะครับนำ Altergeist นะครับผมการ์ดหนึ่งใบนะครับที่หงายหน้าหรือว่าที่อยู่บนมือของเรานะครับนำกลับเข้ากองแล้วก็ add Altergeist Monster นะครับ อ่าสิ่งที่ผมเพิ่มขึ้นมาก็คือ คันคิลี่นะครับ แล้วก็สเปรย์เจ้าแพมแบนชีนะครับ แล้วก็ negate ไปครับ อ่า chain หนึ่งครับ เมลูซีก็ search เมาสวิปขึ้นมือครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เมาสวิปก็สเปรย์ครับผม แล้วก็ชุบมาเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับผมเปิดโปรโตคอลทันที เพราะว่าอ่าไม่งั้นเนี่ยมันจะโดนเอฟเฟกต์ของบากูก้านะครับ negate เขาลิงก์ต่อเป็นอิเล็กตรอมไมนะครับ เขา chain หนึ่งนะครับ จะนำสเกลไปแปะนะครับ ในช่อง Extra Deck นะครับ ผมก็ negate ด้วยโปรโตคอลเลยนะครับ แล้วเขาก็กดเอฟเฟกของกับดัก Pendulum Graph นะครับ ตรงนี้ผมก็ negate ด้วย Hex Tear นะครับ แล้วก็เรียง chain เสร็จก็โดนทำลายไปนะครับ อันนี้เกมแรกก็ชนะนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของเกมที่สองกันเลยครับผม เอาละครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเกมที่สองนะครับผม ก็อีกฝ่ายเป็นคนเลือกเริ่มก่อนนะครับ โอเค เขาก็แปะสเกลนะครับ แล้วก็ อ่าเอฟเฟกของ Duelist Alliance นะครับ ก็ search monster Pendulum นะครับผม หรือว่า อ่า monster ที่ หรือว่าการ์ดเวทมนต์กับดักที่เกี่ยวกับพวก Pendulum นะครับ ขึ้นมือ อ่าผมปาดอล็อกเบิร์ดเลยครับ เพราะว่าตรงนี้ผมเปลี่ยนไซส์มาไว้แล้วนั่นเองนะครับ ห้ามอีกฝ่าย add การ์ดขึ้นมืออีกนะครับ แล้วก็เราด้วย เข้า turn เป็นของเรานะครับ อันนี้ผมก็เลือกใช้ one for one ก่อนนะครับ แต่ว่าโดน Maxi นะครับ ก็สเปรย์เมลูซีกมาเลยครับ แล้วก็เข้า battle ตีเลยครับ เมลูซีกนะครับ เมื่อทำ damage ได้ก็จะสามารถส่งการ์ดภาษาอีกฝ่ายครับ ก็เลือกส่งตัว Off Dragon Magician นะครับ แล้วผมก็ลิงก์เป็น Hextia ไว้ แล้วก็ search นะครับ แล้วก็เก็บ หมอบหนึ่งใบผ่านเลยครับ อ่าผมเปิด Personal Spoofing แล้วก็โดด Multifaker นะครับ ช็อตนี้ แล้วก็กด Effect ครับ แต่ว่าโดน Ash นะครับ เขาก็แปะสเกลนะครับ อันนี้ผม negate เลยนะครับ แล้วผมก็กด Spoofing ด้วยครับ ยัด altergeist แล้วก็ search ครับ อ่า search เมาสวิปครับ เอฟเฟกครับ สเปรย์แล้วก็ชุบ อ่ะแปะอีก negate นะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมหมดก๊อกแล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถ negate ได้อีกแล้วครับ เกมนี้ก็เลยเป็นเกมที่อ่าเสียเปรียบแล้ว เพราะว่าอีกฝ่ายสามารถเล่นต่อได้แบบไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่มีอะไรไปขัดแล้วนะครับ เขาก็ลำตามบอร์ดพวก Pendulum Magician แบบปกตินะครับ ก็เรียกสแปมมอนมาเยอะๆ แล้วก็จะมีท่าเล่น synchro บวกของ แล้วก็มีฟิวชั่นนะครับ โอเค เขาก็ทำ Abyss Dweller ก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำให้อ่า Hextia ไม่สามารถใส่ใช้งานได้นะครับ เอฟเฟกของ Dweller ก็คือถอดแล้วก็ เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์การ์ดในหลุมไม่สามารถใส่ใช้งานได้ครับ Hextia เลยไม่เกิดนะครับ แล้วก็โดนตี เขาถือว่าเล่น Play Safe ครับผมช็อตเนี้ยนะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบไม่บุกทันทีนะครับ เข้า battle phase เพื่อเคลียร์ของก่อนด้วยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ากลัวนิบิรุด้วยนั่นเองนะครับทำคอชิปแล้วก็สั่งฟิวชั่นนะครับ เป็นโวเทคแล้วก็เอฟเฟกของคอชิปก็ชุบมา แล้วก็ลิงก์ต่อเป็นอิเล็กตัมไมนะครับเอฟเฟกครับ ยิงแล้วก็ตามสูตรเลยนะครับ จั่วหนึ่งแล้วก็อันนี้ไม่โดนทำลายก็สเปซ search นะครับ แล้วก็จั่วไป แล้วก็แปะสเกลสองข้างนะครับ แล้วก็ทำอโปโลซ่าแล้วก็ special ตัวนี้แล้วก็ synchro แปดดาวนะครับ เป็นบอลโล แล้วก็กดเอฟเฟกครับ แล้วก็กดเอฟเฟกครับ หมอบกับดัก Time Pendulum กราบไว้นะครับ ช็อตนี้นะครับเราไม่สามารถเล่นต่อได้แล้ว เพราะว่ามือเราแพ้แล้วครับเขามี negate เยอะมากออสไอหนึ่ง negate นะครับอโปโลซ่าสอง negate แล้วก็มีบอลโลหนึ่ง negate กับกับดัก ที่จะยิงได้อีกสองใบนะครับ เพราะว่าเขาจะส่ง Purple แล้ว Purple ก็ยิงได้อีกทีหนึ่งนะครับ ไปดูในส่วนของเกมที่สามโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเกมที่สามนะครับ ก็ เป็นในส่วนของ altergeist นะครับผมที่ได้เริ่มก่อนนะครับ เพราะว่าผมเลือกที่จะเปลี่ยน side มาเป็น Dimensional Barrier กับ Solemn Judgment นะครับ Normal นะครับ Meluseek แล้วก็ Link หนึ่งนะครับ Search Multifaker แล้วก็หมอบไปครับสามใบนะครับ อีกฝ่ายมี Emily Match ครับ Battle Phase แล้วก็ เปิด Solemn Judgment negate ไปนะครับ ตรงนี้ผมยังไม่โดดอ่า Multifaker นะครับ ผมรอก่อน เขาก็ normal search แล้วก็แปะสเกลครับผม ตอนนี้สเกลสองข้างนะครับ แปะเรียบร้อยแล้ว ผมก็เปิดกับดักนะครับ Dimensional Barrier แล้วก็โดดนะครับ Multifaker เลยนะครับ ตรงนี้โดน negate นะครับ สเปรย์เพื่อนไม่ได้ เขาก็เล่นต่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ ผมเปิด Spoofing นะครับ แล้วก็ add Mouse Sweep ขึ้นมือ แล้วก็เอฟเฟกครับ สเปรย์แล้วก็ชุบ ชุบเงือกมานะครับ เข้า turn ครับจั่วการ์ด แล้วก็ทำการลิงก์นะครับ เป็น Hextia นะครับ แล้วก็ chain หนึ่งนะครับ search นะครับ ก็ search ตัวเดิมครับ search มาเสร็จสเปรย์นะครับ สเปรย์เสร็จก็ชุบใหม่นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ normal ครับ Marionetter link สามนะครับ เป็น Prime Banshee แล้วก็ Effect Hextia ครับ search กับดัก Manifestation ขึ้นมือ อ่ะเอฟเฟกครับผม sac นะครับ สเปรย์อ่า altergeist Multifaker มา แล้วก็ Effect Faker นะครับ สเปรย์จาก deck ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ สเปรย์ ซี คิว โต แล้วก็เอฟเฟกครับผม ของตัวมันนะครับ เลือกแล้วก็ส่งตัวเองสเปรย์เมลูซีกนะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมเอาเมลูซีกมาตี จะได้ส่งการ์ดบนสนามอีกฝ่ายด้วยนะครับ อ่า battle เลยครับ ตีแล้วก็เอฟเฟกครับ ส่งนะครับ battle ตีต่อครับ แล้วก็ทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ phase สองก็ลิงก์เป็นแอดมิเนียนะครับ จะได้เซตกับดักด้วยนะครับ chain หนึ่ง chain สอง อ่ะเซตกับดักโปรโตคอลครับผม อ่ะโอเคนะครับ ภาพแบบตอนที่เราซ้อมกันเลยเห็นป่ะนะครับผมมีของมีของเยอะนะครับ อ่ะชุบครับผม อีกฝ่ายแปดสเกลผม negate เลยครับเอฟเฟกต์เมลูซีครับ search เมาสวิปครับ เหมือนที่บอกเลยนะครับ search มาแล้วก็สเปรย์ แล้วก็ชุบ อ่ะตรงนี้เขาจะทำลายแล้วก็เลือก monster ลดลดลดแอดครึ่งหนึ่งแล้วก็สเปรย์นะครับ ตัวที่อยู่ในหลุมที่เป็นจอมเวทธาตุมืดครับ เขา normal มาจะตีเคลียร์ก่อนนะครับอ่ะผมกดลิงก์ฟูริโบครับให้ add เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ตีมาอีกผมกด Effect ซี คิว โตครับผมเด้งขึ้นมือครับผม ตอนนี้เขาเอาไปลิงก์หรือว่าไปทำการอ่า synchro ต่อไม่ได้แล้วนะครับ main phase สองครับผมเขาแปะสเกลครับผม ผมกด add mania นะครับ จะเอาไอตัวเนี้ยนะครับ มาอยู่ช่องของ Hextier นะครับ และเขาแปะสเกลนะครับ อันเนี้ยเขาเขาอ่ะจะล่อผมเต็มๆเลย ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ เขาจะล่อให้ผม negate นะ แต่ว่ามันไม่เป็นตามนั้นครับ เพราะว่าผมดูเลขอยู่นะครับ สเกลแปดกับสเกลแปดเท่ากับว่าเขา pan ไม่ได้นะครับ เขากะจะให้ผม negate เว้ย แล้วเขาก็จะแปะ Wisdom Magician แล้วก็ทำการ Pendulum มาเล่นต่อ คือเขาเช็คเลยอะว่าผมเล่นฉลาดหรือเปล่านะครับ แต่ผมรู้ไงว่าแปดกับแปด pan ไม่ได้นะเขาก็เลยยอมไปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ replay ในส่วนของเกมสุดท้ายนะครับผม ก็เอาละครับ อันนี้ก็จะเป็น deck list เบื้องต้นให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ว่า deck list ที่ผมเล่นปัจจุบันจะไม่มี combo ที่สามนะ เพราะว่าผมจะไม่ได้ใส่กับดักใบนี้นะครับผม อ่า กับดักใบนี้นะครับ ที่ที่เห็นอยู่ซ้ายมือนะครับ Haunted Lock เนี่ยผมไม่ใส่นะครับ เพราะว่าเหตุผลที่ผมไม่ใส่ก็คือมันอะไม่สามารถที่จะแบบเอามาใช้ได้แบบ stable มันจะต้องใช้จับคู่ก็คือ Marionetter คู่กับ Multifaker เท่านั้นนะครับผม แล้วถ้ามันขึ้นมือแรกเนี่ย ผมมองว่ามันจะค่อนข้างไม่เก่งนะครับ คือถ้ามันขึ้นมือนี่กากเลย มันต้องถูกเซตจากเอฟเฟกของพวก Marionetter หรือว่า Admania เท่านั้นถึงจะสามารถเปิดสั่งใช้งานได้ แล้วตอนเปิดสั่งใช้งานยังต้องทิ้งค่า cost อย่าง monster ไปอีกนะครับ แล้วเทคมันก็แค่แบบว่าเมื่ออีกฝ่ายสั่งใช้งานกับดักเนี่ย เราสามารถทิ้ง Altergeist monster จากมือลงหลุมได้นะครับผม อืม แล้วก็ negate การสั่งใช้งานกับดัก แต่ผมมองว่ามันไม่จำเป็น เพราะว่าอ่า Hextier เนี่ยมันสามารถ negate เวทกับดักได้อยู่แล้วนะครับ อันเนี้ยผมมองว่ามันเป็นการที่ใส่มาเพื่อทำ combo ที่แบบยากเกินไปนะครับ ผมมองว่า combo ที่ดีที่สุดก็คือการเล่นเมลูซีกนะครับคู่กับเจ้าโพนคูรี่มากกว่านะครับผม แล้วก็ยังมีอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมใส่ Post of Prosperity ออกมา เพราะว่าการ์ดใบนี้มันเปิดการ์ดนะครับสามใบก็ได้ หกใบก็ได้เพื่อเพิ่มการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วถ้าเราเลือก Mouse Swap อ่า Mouse Sweep เนี่ยครับขึ้นมือนะครับ Mouse Sweep เนี่ยสามารถโดดจากเอฟเฟกของ Prosperity ได้ด้วยครับ เพราะว่ามันถือว่าเป็นการ add ขึ้นมือ จากแตกต่างจากการ์ดที่ชื่อว่า Post of Extravagance นะครับ เพราะว่ามันเป็นการจั่วการ์ดไม่ใช่การ add การ์ดนะครับตรงนี้ ก็ list คร่าวๆเนี่ยนะครับ ผมเลือกที่จะใส่ Evenly Matched เป็น main นะครับ ตอนนี้ผมได้ทดลองแล้ว ผมมองว่าอ่ามันมีวิธีที่จะทำให้ Multi Faker เนี่ยโดดได้รวดเร็วที่สุดก็คือมี Infinite Imperm กับ Evenly Matched เท่านั้นนะครับ ไม่ว่าเราจะขึ้นเริ่มก่อนเราสามารถกด Infi ได้หรือว่ากด Evenly Matched ได้นะครับ เพราะว่า Evenly สามารถกดจากมือได้ แล้วเราก็ค่อยโดด Faker ลงไป วิธีนี้ดีมากเพราะว่าสามารถนำอ่าเอเวอรี่เนี่ยไปเคลียร์ได้ในกรณีที่เราเริ่มหลังนะครับ แล้วก็ hand trap ผม keep ไว้ทั้งหมด สิบสอง ใบก็คือดอลล็อกเบิร์สสาม อินฟีสาม แม็กซีสาม แล้วก็แอชบอซัมสามนั่นเองนะครับ จากการที่ได้ลองเล่นหลาย ๆ ครั้งจากไลฟ์ที่ผ่านมานะครับ ผมมองว่า Marionetter เนี่ยมีความสำคัญมากครับ เพราะว่าจะสามารถเซตกับดักนะครับมาเล่นได้นะครับผม แล้วก็ให้ Multifaker เนี่ยโดดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนบางใบได้นะครับ หรือถ้าใครไม่ชอบเล่น Evenly Matched เป็น main เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นใบอื่นได้เช่นกันนะครับ ผมแนะนำเพิ่มเติมก็การ์ดที่ชื่อว่าแสนแก่นนะครับ เป็นเจ้านี่นะครับผมกิตเตอร์นะครับที่จะสามารถเมื่อถูกส่งลงสารสามารถ add monster ที่พลังโจมตีต่ำกว่าพันห้าขึ้นมือ สามารถ add พวก Multifaker หรือว่าพวก hand trap ต่างๆ ขึ้นมือได้นะครับผมก็เป็น หนึ่ง ใบนะครับ แล้วก็เล่นแล้วก็เซตกับดักไป หนึ่ง ใบเพื่อให้ Multifaker โดดมาได้นะครับ การ์ดเก่งๆ อย่าง Multifaker ก็จะสามารถนำไปสเปรย์เจ้า ซี คิว โตหรือว่า พวกเมลูซิกเพื่อรอตั้งบอร์ดใน turn หน้าได้ ถ้าบอร์ดเราเนี่ยไม่แข็งแรงแล้วก็โดด ซี คิว โตมาเพื่อรอ interrupt อีกฝ่ายได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนตัวผมมองว่าเป็น deck ที่อยู่ tier ระดับ สอง หรือ สาม นะ เพราะว่าส่วนตัวการเล่นผมมองว่ามันจะต้องใช้ สอง การ์ด combo เล่นอยู่ แล้วก็รูปแบบเล่นที่ดีที่สุดก็คือใช้เมลูซิกคู่กับพันคูลี่นะครับพูคูลี่เป็นต้นนะครับผม แล้วก็ อาจจะมี combo เล็กน้อยที่ได้ผมได้สอนไปเพื่อนๆก็ลองเก็บไปดูตามนี้แล้วกัน ส่วน list ชื่อการ์ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ให้นะครับ ให้เพื่อนๆสามารถนำไป search การ์ดแล้วก็ลองอ่านเอฟเฟกต์แบบเบื้องต้นดูได้นะครับผมในส่วนนี้ list deck ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมจัดไว้ สี่สิบสอง ใบนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบนะครับตรงนี้หรือถ้าต้องการแนะนำติเพิ่มเติมด้านใดนะครับ ชอบหรือไม่ชอบรบกวนคอมเมนต์บอกกันไว้นิดนึง แล้วก็กดไลค์นะครับผมเพื่อให้ ช่องของเราเนี่ยถูกดันไปติด feed หน้าแรกนะครับ แล้วก็เป็นการ กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ